สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาลงมือทำน้ำผึ้งจากดอกไม้ดอกฟันสิงโตนะคะ หรือว่าดอก Löwenzahn นะคะทุกคน นี่เก็บมาแล้วนะคะ นี่ก็จะใช้น้ำตาลประมาณ1กิโลนะคะ กับนี่ค่ะ ประมาณ300ดอกนะคะ แล้วก็กะเอานะทุกคนไม่ได้นับนะ กะเอาแต่ว่าสัดส่วนก็คือใช้300ดอกต่อน้ำตาลทราย1กิโลนะคะ แล้วก็จะเคี่ยวนะคะ ต้มใส่กับมะนาวนะคะ ทุกคนเลมอนลูกสีเหลืองแต่ว่าไม่มีนะคะวันนี้ก็จะใช้ ดัดแปลงใช้อันนี้แทนทุกคนเพราะว่าคุณลุงไปซื้อของคุณลุงลืมนะคะ ลืมซื้อมาให้โอเคค่ะเดี๋ยวเราจะลองทำดูทำแบบง่ายๆก่อนนะคะ ทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวเราลองสูตรนี้ถ้ามันยังไง เดี๋ยวเราไปเก็บมาทำอีกนะคะ อยู่ใกล้ๆนะคะ บนเขาหลังบ้านนี่เอง โอเค เดี๋ยวไปลงมือทำกันเลยค่ะทุกคน นี่นะคะ หลังจากที่เราแกะนะคะ ทุกคนเราก็แกะดูว่ามีพวกแมลงพวกอะไรหรือเปล่านะคะ อันนี้คุณลุงบอกว่าไม่ต้องล้างนะคะ เพราะว่ามันอยู่กับธรรมชาติแล้วฝนเพิ่งตกไปนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ ที่นี่ไม่มีสารเคมีนะคะ คุณลุงบอกไม่ต้องกลัว บอกว่าไม่ต้องล้างนะคะ ทุกคนเราก็เลือกเศษที่ เราไม่ต้องการออกทิ้งนะคะ บางคนจะต้องจะแกะตรงนี้ออกก็ได้นะคะ แต่นี่จะไม่แกะนะคะ จะชอบทำสีเข้มๆนิดนึง ก็จะใช้ทั้งส่วนตรงนี้ด้วยเลยนะคะ ทุกคนโอเคนะคะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยเนาะจะใช้น้ำประมาณ1ลิตรนะคะ ในการต้มค่ะทุกคนก็เลือกออกก่อนเนาะทุกคนบางคนก็จะแกะนะคะ แกะออกแบบนี้เลยนะแต่นี่จะทำแบบนี้แหละนะคะ ลองก่อนนะคะ ครั้งแรก มาดูว่ารสชาติเขาจะเป็นยังไง แล้วรอบสองเราถึงจะทำอีกแบบหนึ่งนะคะ ทุกคน เพราะว่ามันมีหลายวิธีนะคะทำในแบบที่เราเนี่ยลองดูก่อนนะคะ ทุกคนว่ารสชาติเขาจะใช้ได้ไหมนะ นี่ค่ะ อันนี้คือประมาณ300ดอกนะคะ ทุกคนนี่ก็จะใช้น้ำตาลนี่นะคะ ใช้น้ำตาล1กิโลนะคะ ในการต้มนะทุกคน แล้วก็จะใช้นี่นะคะ น้ำมะนาวตัวนี้นะคะ แทนนะคะ แทนน้ำส้มแล้วก็มะนาวเลมอนนะคะ ทุกคน โอเค เดี๋ยวไปลงมือทำกันเลยค่ะ ทุกคนคะ อันนี้คือน้ำ1ลิตรนะคะเราใช้น้ำแค่1ลิตรเท่านั้นนะคะ ทุกคนโอเคเราก็จะใส่นะคะผักสิงโตลงไปเลยนะคะ เข้มข้นแน่นอนเลยนะคะ ทุกคน นี่นะคะ กำลังสวยเลยนะคะทุกคนกำลังบานงามโดนฝนงามมากเลยนะคะทุกคน แต่ดอกมันไม่ใหญ่มากนะทุกคน โอเค เราก็จะ เปิด เตาเลยนะ โอเค นี่เปิดเตาแล้วนะคะทุกคนเราก็จะ เคี่ยวเขาไปเรื่อยๆนะ เคี่ยวจน ได้ออกสีของนี่นะคะ ทุกคน ใส่มะนาวลงไป1ลูกนะคะ ไม่มีเลมอนนะทุกคนเราก็ใช้มะนาวแทนนะคะ แล้วก็จะน้ำมะนาวนะคะทุกคน น้ำมะนาวเลมอนตัวนี้นะ นี่ค่ะทุกคน กะเอานะคะนี่กะเอานะ3ช้อนนะคะทุกคน ค่ะก็จะได้มีรสชาตินะ3-4ช้อนแล้วกันนะ ได้มีรสชาติของมะนาวนะคะโอเค นี่ใช้มะนาว เขียวแทนเพราะว่าไม่มีมะนาวสีเหลืองนะทุกคน ดัดแปลงเหมือนเดิมนะทุกคนไม่มี original นะจ๊ะ โอเคแล้วเราจะปิดฝาไว้นะ ปิดฝาแล้วเราจะต้มประมาณ 20 นาทีนะคะทุกคนแล้วเราถึงจะมากรองแล้วก็ไปเคี่ยวด้วยน้ำตาลนะคะเดี๋ยวมาดูอีกครั้งหนึ่งนะคะทุกคน ร้อน ทุกคนหลังจากที่เราต้มมา 20 นาทีนะ ได้ที่แล้วนะคะเราก็จะปิดแก๊สนะทุกคนรอให้เย็นนะเราก็จะมากรองนะคะทุกคน โอเคนี่ออกเป็นสีเหลืองนะเห็นไหมคะทุกคน คุณลุงมาบอกว่ากลิ่นหอมเหมือนน้ำผึ้งเลย นี่ยังไม่ได้เคี่ยวนะคะทุกคนแค่ต้มเฉยๆเนาะทุกคน โอเค ก็จะปิดแก๊สเลยค่ะทุกคนปิดเตาเลยค่ะ ก็พักให้เขาเย็นก่อนนะคะเราถึงจะมากรองค่ะทุกคนโอเค ที่ทุกคน เรากรองเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะมาเคี่ยวกันค่ะทุกคน เปิดแก๊สเลยนะ เปิดเตานะคะนี่ใช้เตาไฟฟ้านะทุกคน เปิดสักเบอร์2นะทุกคน ใส่น้ำตาลลงไปนะคะ
Halbe Stunde vorbei, Villarreal Stunde im Finale der Europa League. Arsenal auf ein Tor. Hätten Chance sicherlich Gegen Pierre-Emerick Aubameyang.
โอเคได้ประมาณนี้นะทุกคน ประมาณ800 กรัมนะคะ เพราะว่ากลัวจะหวานไปนะคะทุกคนเดี๋ยวก็ เคี่ยวไปเรื่อยๆนะทุกคน
Pepe gegen Mario Gaspar. Pepe kommt zur Hilfe.
เคี่ยวให้น้ำตาลละลายนะคะ เดี๋ยวพี่จะขอเวลาเคี่ยวไปสัก30 นาทีแล้วก็มาดูกันนะคะทุกคน โอเคนะคะ เคี่ยวไฟอ่อนนะคะ คนไปเรื่อยๆอย่างนี้นะคะ
Arsenal spielt. Arsenal
ตอนนี้น้ำผึ้งของเราก็ได้ที่แล้วนะคะทุกคน เคี่ยวมาสักพักแล้วนะนี่ ก็จะมีฟองขึ้นมาเล็กน้อยแสดงว่าได้ที่นะคะ แล้วก็จะมี ความเหนียวนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราก็จะบรรจุในภาชนะ นี่นะคะ อันนี้เราล้างแล้วก็ลวกน้ำร้อนเรียบร้อยแล้วนะ โอเค นะคะทุกคน นี่ชิมแล้วรสชาติดีมากเลยนะคะ ล้างไว้2 ขวดนะคะทุกคน โอเค แล้วก็ปิดเลยนะ นะคะทุกคน ที่ไม่มีที่กรองนะคะ เพราะบ้านคุณลุงไม่มีนะ เราก็จะ เทลงไปเลยนะคะ ทุกคนร้อนๆเลยนะ
Sondern wieder setzte sich Arsenal durch.
Hier nochmal der sehr gute Angriff über Xhaka, Bellerin und dann die Chance.
นี่เหลืออีกนิดนึงนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะหา ภาชนะใส่นะทุกคน โอเคอันนี้เราก็จะปิดเลยนะคะทุกคนปิดเลย
Einmal hat Villarreal noch Bundesliga bei Everton in der Champions League Europa League 2005.
อีกนิดนึง
Also das war sozusagen auch der Beginn dann
เสด็จมาเป็นไงทุกคน
dieser wunderbaren Saison von Villarreal damals unter Paco Pellegrini.
สีสวยมากเลยทุกคนเห็นไหม
Unglaublich gute Mannschaft mit Diego Forlan zum Beispiel.
อันนี้ ให้ดูสองขวดนี้นะเห็นไหมทุกคนคะ
Oh, der Ballverlust von Partey.
นี่ค่ะ
Und jetzt
สวยมากเลย
gute Bewegung.
เราได้สองกระปุกแล้วยังเหลืออีกนิดนึงด้วยนะคะทุกคน นี่ก็คือน้ำผึ้งจากดอกฟันสิงโตนะคะทุกคนเรียบร้อยแล้วโอเค ลองทำดูนะทุกคนอันนี้ทำครั้งแรกนะคะ โอเคค่ะ